งานแดงอันนี้ก็คือว่าเวลามีคนจากเราไป แต่ถ้าอายุเขาถึงแก่สมควร
ครับ
เขาก็จะจัดงานแดง
ผมก็มองว่าส่วนตัวเนี่ยเอ่อเปรียบเสมือนกับเป็นการระลึกนึกถึงนะครับในวาระสุดท้ายของของชีวิตของมนุษย์คนคนหนึ่งแล้วกัน
ครับ
เก้าสิบเจ็ด
ครับ
ถึงจะจัดงานแดงได้
ขออนุญาตนี้เจกเจกเอาเก้าสิบเจ็ดมาจากไหน
เก้าสิบเจ็ดคืออย่างนี้ครับสวัสดีครับดีบีสัวเท้าและโคตรเซียนแต้จิ๋วสวัสดีแปะตง
สวัสดีครับแปะตงสวัสดี
สวัสดีน้องพี
สวัสดีครับ
ครับเจกุยครับ
น้องพีเนี่ยยุ่งมาก
ครับ
เจ๊กุยเนี่ยบางทีอยากคุยบ่อยๆเลย
เจกุยยุ่งกับผมเยอะครับ
ยุ่งแต่เจ๊กุยน้อยกว่าน้องพีแล้วตอนนี้
<laughs> ผมผม
คิวยาวกว่าน้องพี
โอ้ยผมผมผมไม่มีคิวเลยเจครับ
ครับ วันนี้เนี่ยที่เชิญมาเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะมาพูดเรื่องงานแดง
ครับ
งานแดงทุกคนจะสงสัยงานแดงคืออะไรงานแดงอันนี้ก็คือว่าเวลามีคนจากเราไปแต่ถ้าอายุเขาถึงแก่สมควร
ครับ
เขาก็จะจัดงานแดง
ครับ
ครับ
เขาถือว่าเป็นงานมงคลชนิดหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่งานเศร้าโศกแต่ผมก็ยังยืนหยัดนะว่าแซเจียไลแซเจียฮี่
ครับ ใช่ ครับ
ซี่เจียปุยคือการเกิดคนขึ้นมาทุกคนดีใจแต่การจากไปไม่ว่าใครจากไป
ก็ต้องเสียใจ
ทุกคนก็เสียใจ
เป็นธรรมดาครับ
แต่เดี๋ยวนี้บางคนมาถามเจ๊กุยเจ๊กุยจัดงานแดงได้ไหมบางคนผมไปงานเห็นงานแดงละงานแดงก็คือที่หน้าประเมินทิทีอ่ะไม่เป็นผ้าน้ำเงินเป็นผ้าแดง
ครับ
นะครับแล้วก็ลูกหลานบางคนก็ไม่ใส่ขาวดำละ
ครับ
ทีนี้
ใส่สีแดง
ผมบอกให้ว่ายังไงเป็นลูกเป็นหลานนะนะเขาจากเราไปเราก็เสียใจแม้ว่าผมให้เลยว่าเขาเป็นร้อยปีทุกคนก็เสียใจ
ครับ
ครับ
แต่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคนเสียใจหมดแต่เขาจัดเพื่อว่าให้รู้ว่าเออเขาอายุเยอะละ
ครับ
มันไม่เป็นเรื่องเศร้าโศกเท่าไหร่
หายากที่คนจะกินครบหนึ่งร้อย
ใช่
อ่าต้องต้องต้องพูดกันอย่างนี้เดียวครับ
อ่ะทีนี้ พอพูดตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะเก้าสิบเจ็ด
ครับ
ถึงจะจัดงานแดงได้
ขออนุญาตนี้เจกเจกเอาเก้าสิบเจ็ดมาจากไหน
เก้าสิบเจ็ดคืออย่างนี้เก้าคนที่อายุเก้าสิบเจ็ดเขาอยู่มาเก้าสิบเจ็ดปีแล้วใช่ไหมมันต้องมีแจ๊ะยุงคนจีนก็มีเดือนสอง สองเดือนเดือนสี่ สองเดือนเดือนแปด สองเดือนนะเดือนหก สองเดือนน้อย
ครับ
เดือนเก้า สองเดือนก็น้อยเดือนสิบ สองเดือนมีบ้างแต่สอง สี่ แปดเนี่ยเยอะทีนี้เขามี option ว่าสามปีมีมีสองเดือนครั้งหนึ่ง
มีอยู่ครับ
ซานีเจ็ดยุง
สามปีจะมีสิบสามเดือน
อ่า
ทุกๆสามปีจะมีสิบสามเดือน
ทุกๆสามปีมีปีหนึ่งต้องเป็นสิบสามเดือนในสามปีนี้มันมาจากอะไรแปะตรงปฏิทินเขาเรียกอะไรปฏิทินสมัยใหม่
ครับ อ่าปฏิทินสุริยคติ
อ่า
อ่าปฏิทินดวงอาทิตย์
มันจะมียี่สิบเก้าวัน
ครับ
ใช่ไหมยี่สิบแปดวัน
ครับ
นะแล้วมันก็มีสามสิบเอ็ดกับสามสิบ
ครับ
คนจีนเขาไม่มีคนจีนเขามียี่สิบเก้ากับสามสิบ
ครับ
เขาไม่มีสามสิบเอ็ด
ครับ
ตรงนี้น้อยลงไปละไอ้ยังบ้านเราคือคม มกราคมมีนาคม
เจก มันเป็นสรุปว่ามันเป็นระบบจีนใช่ไหมที่เจกพูด
อันนี้เป็นระบบจีน
อ่า
อ่าเป็นระบบจีน
เพื่อจะปรับสมดุล
อ่า อ่าปรับ
อ่า
ครับ
สมดุล
พอสามปีมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ทันเขาละ
วันวัน ครับ
อ่
ใช่
อ่ะมันมันต้องมี
า
มันอ่ามัน
อีกเดือนหนึ่งละ
อืม
ขาดไป
อ่า
ครับ
ฉะนั้นมันก็มีเหตุมีผลไงเพราะกุมภามียี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อ่า พูดง่ายๆว่าเก้าเจ็ดคือร้อยแหละ
เก้าเจ็ดคือร้อยเพราะว่า
ก็คือบวกสาม
สามปีมีเดือนหนึ่ง
อ่า
ครับ
เก้าสิบปีต้องมีเท่าไหร่สามสิบเดือน
อ่า
สามสิบอ่า
เข้าใจว่าเขาเอาเลขร้อยแต่ว่านี่มีการลักไก่กันเนี่ยผมพูดตรงๆนะคนนอกนะ
อ่า ไม่ใช่ลักไก่คนจีนก็นับเกินอยู่แล้ว
<coughs> เขานับเดือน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 
อ่า
เขานับเดือนถูกไหม
ไม่ก็เขาอันนี้เขาเรียกว่าชุงเหียงสิวแจ๊ยุง
ครับ
คนที่มีอายุเท่าไหร่บวกด้วยที่มีเดือนสองเดือนพวกนี้
อ่าอ่าเหมือนเหมือนกับคนที่คลอดคลอดออกมาแล้วเขานับหนึ่งปีเลยหรือเปล่า
ฉะนั้น อ่าใช่
อ่า
อ่าโอเคอย่างนั้นคือการนับแบบจีนล่ะ
อ่า อ่านับแบบจีน
อ่าผมเข้าใจละไม่งั้นผมสับสนมากเลย
การนับแบบจีนคือเก้าเจ็ด อ่านับแบบจีน
คือเก้าเก้าเจ็ดนี่คือวิธีการนับอายุแบบจีน
แบบจีน
ครับ
บวกไปสามปีเพราะเหตุผลก็คือมันมีหลักการจารคติก็ว่านั้น
ใช่ ใช่
อ่า
ก็คือมีเดือนซ้ำ
อ่าอ่า
แต่มันมี
เอาง่ายๆครับ
เดือนซ้ำ
เก้าสิบมันมีสามสิบเดือนแล้วไง
อ่า อ่าอ่า
ครับ
แล้วไอ้เจ็ดปีเนี่ยก็ยัง
อ่า
ครับ
มีอีก
อ่า
สิบกว่าวันอย่างน้อย
ใช่ใช่ครับ
อ่าอ่า
ฉะนั้นมันสามเดือนอัพ
ครับ
สามสิบเดือนอัพก็คือสามปี
ก็ คือตีง่ายๆครับสามสิบปีเนี่ยซ้ำกันสิบเดือนแล้วอ่าสามสิบปีเนี่ย
ครับ ครับ
สิบปีสามเอ่อสามสิบเดือน
มีมี สามสิบปีเนี่ยมีเดือน
ได้มาสิบเดือน
มีเดือนซ้ำมาอ่ะมีมีเดือนเกินมาสิบเดือน
เออเก้าสิบปี
ซึ่งคนคือคือจริงๆอะครับต้องบอกตรงๆคนจีนเนี่ยมีความไม่เป๊ะคนจีนจะมีความเหมือนก็อ๋อสิบเดือนก็ตัดไปเป็นหนึ่งปี
เออ
เข้าใจ
อ่าคนจีนจะจะจะไม่ได้คิดเยอะ
เออ
ก็เหมือนกับเราตั้งครรภ์เนี่ย
เออ
ครับ
มันไม่ได้ถึงปีหรอกแต่
เก้าเดือน
ครับ
เขาบวกหนึ่งปี
เออ
อ่า
อ่า
ไม่แต่เขาให้เหตุผลอันหนึ่งก็คือว่าคนจีนเนี่ยสมมุติลูกคลอดวันนี้
ครับ
เออ
สามสิบธันวา
ครับ
เออ
พรุ่งนี้ข้ามปีแล้วไง
เออ
อ่า
เขานับสองขวบเลย
เออเออ
ครับ
อ่าเขาไม่สนใจเขาคือสนใจเรื่องปี
ครับใช่
ครับครับ
เหมือนกับเวลาไหว้ไหว้ครบตุยนี้
ใช่ใช่ อ่า
ครับ
อ้าวกูเพิ่งปีเดียวมึงบอกตุยนี้ละ
<laughs>
ก็คือสองปี
ใช่ใช่
เข้าใจเข้าใจ
พอไหว้อีกทีก็คือซานี้
คือหรือนักคิดง่ายๆครับคนจีนเนี่ยหลักการก็คือเกิดปุ๊บปีแรกเลย
เออ
เข้าใจเข้าใจ
ก็คือปีที่หนึ่งถ้าเป็น
อ่า
เข้าใจ
ภาษาไทยแล้วก็คือปีที่หนึ่ง
ฉะนั้นเขา
ครับ
เข้าใจ
ก็บวกสามปีพอเก้าสิบเจ็ดบวกสามปีเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
อ่าอ่า อ่า ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
พอร้อยหนึ่งมันเป็นตัวเลขสามตัวแล้ว
ครับ
อืม
แล้วเขาก็จะเป็นร้อยหนึ่งเขาไม่มีร้อยพอดี
ครับ ครับ
อ่า
คนจีนจะต้องมีเกินร้อยหนึ่งร้อยสองแล้วทำไมร้อยหนึ่งร้อยสองรู้ไหมมันมีหะแซเล่า
อ่าครับ
มันมีเกิดแก่เจ็บตายป่วย
อ่าป่วย
อืม
ครับ
อ่ะเกิดแก่เจ็บตายทุกข์
แซเหล่าแปสีโคอ่า
เออ
อืม
แซก็คือเกิด
เกิด
ครับ
เล่าแก่
แก่แปป่วย
แปรแปรก็คือป่วย
ครับ
ครับ
ซี่ก็คือตายโ
ใช่
ครับ
คก็คือทุกข์
ลำบากอ่าครับ
ฉะนั้น ห้าตัวนี้ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
แล้วพอหกก็วนมาเป็นเกิดอีกหกเจ็ดแปดเก้าสิบฉะนั้นเลขที่ชอบคือหนึ่งสองหกกับเจ็ด
ครับ อ่าสอง ง่ายๆเลยครับหารห้าแล้วต้องเหลือเศษหนึ่งกับสองอ่าอันเนี้ยคนจีนก็จะมี
อ่าอ่า เสร็จ เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอามาเพิ่ม
อีกครับ
อันนี้เป็น
พอเป็นร้อยหนึ่ง
อันนี้เป็นธรรมเนียมในการคิด
ใช่
ตัวเลข
เพื่อให้ลงตัวเลขที่ความหมาย
อ่า
อ่
ดีไง
อ่าอ่า
า
เกิดแก่
เข้าใจ
ใช่ใช่ครับ
เจ็บตายทุกข์ใครอยากทุกข์ใครอยากแก่ใครอยากเจ็บ
เข้าใจ มันเป็นกฎ มันเป็นกฎกฎที่ทำให้เป็นเป็นละโชคลางที่ดี
เออ
ใช่
อ่าโอเค
อ่าใช่ครับ
ก็เลยเอามาเป็นตรงนี้เป็นตัวคำนวณ
อ่า
ฉะนั้นพออายุได้อย่างนี้แล้วเขาถือว่าเป็นงานมงคล
อืม
ครับ
ครับ
แต่มงคลครั้งนี้ วันนี้จะพูดเลยคนอื่นจะยึดไม่เป็นมาตรฐานก็ privacy
ครับ
แต่เจ๊กกุยจะพูดที่รู้เพราะบางทีบางคนมาว่าเจ๊กกุยหรือรู้หรือไม่เห็นบอกเลย
อืม ครับ
อ้าวเจ๊กกุยจะบอกว่าที่เจ๊กกุยรู้เป็นแบบนี้
ครับ
แต่พวกยูจะตัดสินหรือเก้าสิบกูก็จะจัดแดงมึงจะทำไมกูอ่ะ
อ้าวเรื่องส่วนตัว
อันนั้นแล้วแต่แล้วแต่อันนี้ up to you
<laughs> ไม่เป็นไรจัดได้หมด <chuckles>
นะ แต่ จะมาถามกันเยอะเจ๊กกุยก็เลยจะบอกแล้วพอตอนเสียปุ๊บพอเลขร้อยปุ๊บไม่ต้องใส่ประดิษฐ์
ครับ
อา ๆ ๆ
ลูกใส่สีฟ้า
อืม
ฟังเลยนะครับ
ครับ
ครับ
หลานใส่สีชมพูอ่อน
ครับ ครับ
เหลนใส่สีเหลือง
ครับ
โหลนต้องใส่สีดำ
ครับผม
แปลกไหมงานแดงแล้วทำไมโหลนใส่สีดำ
อ๋อ ไม่เป็นไร ก็แล้วแต่แบ่งสีไง <laughs>
อ่า อ่าตามไม่คนจีนเขาชอบแบ่งไงว่าคนนี้รุ่นสองคนนี้รุ่นสามแม้กระทั่งคนจีนเวลาใส่ชุดกระสอบชุดอะไรจะ
เออ <chuckles> เออ
ครับ
รู้เลยนี่ลูกชายนี่ลูกสาว
อา ครับ
ครับ
นี่ลูกสาวยังไม่แต่ง
ครับ
ครับ
ก็รู้
ครับ
ใช่ครับ
บ่อหากุ้งก็ยังไม่แต่ง
ครับ
ใช่ๆใช่
ไอ้ลูกสะใภ้มันต้องหากุ้งอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
พอหลังจากลูกสะใภ้คือลูกสาวคนไหนไม่ได้ใส่กระโปรง
ก็ไม่แต่งงาน
มึงไม่ได้แต่งงาน
อา
เนี่ยลูกเขยแต่งอย่างนี้หลานเขยแต่งงี้
อันเนี้ยอันเนี้ยใช่เลย
ทีนี้คุณใส่ฟ้าปุ๊บวันที่คุณเดินกงเต็กต้องใส่กระสอบเหมือนกัน
อืมครับ
ใส่กระสอบใส่หมวกอะไรเหมือนกัน
ครับ
ปกติเลยแล้วถ้าละเอียดหน่อยแต่มันหายากลูกตุ้มตรงนี้จะสีเหลือง
อ
ครับ
ื
ลูกตุ้มของชุดกระสอบที่หมวกผู้ชาย
ม ครับ
ตุ้มลูกนี้จะสีเหลืองแต่ตุ้มตัวซุงต้องเป็นสีแดง
อืมยังเหมือน
ครับ
กับแปะแดงเพราะเขาเป็นหลานคนโต
เดิม ครับ ครับ
เนี่ยตัวซุงตึงบวยเกียก็ถวยโอกาสนี้พูดเลยนะน้องพีนะ
ครับใช่ครับ
ถ้าเจ๊กุยพูดอะไรไม่เหมือนน้องพีเสริมหน่อยเสริม
อุ๊ย ครับเหมือน
นะ
ครับ
กันครับเจกเราก็เพิ่มเติมกัน
อ่า เสร็จแล้วบางคนเนี่ย
ครับ
หลานแม่งปะแดงหมดถ้าหลานแท้ๆของเขาไม่มีสิทธิ์ปะแดงนะคือเป็นลูกของลูกสาวกับลูกของลูกชายไม่ต้องปะแดง
ครับ
อืม
ไอ้พวกปะแดงก็คือลูกของคนอื่นที่มาเป็นลูกบุญธรรม
อา อาครับ
อืม
นะ
ใช่ๆ
หลานคือพ่อแม่เขาเป็นคนอื่น
ๆ ใช่
ใช่
อันนั้นนะต้องปะแดงให้เขา
ๆลูกบุญธรรม
ครับ
แต่ถ้าเกิดลูกหลานแท้ๆที่ออกมาจากสายเราอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องปะแดง
ครับ
อืม ครับ
นะบางคนโอ้เดี๋ยวนี้ปะแดงทั้งขบวน
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เราก็งงทีนี้ แปะเจกเนี่ยเป็นคนที่
<laughs>
ก็ปะก็ปะไปไม่เป็นไรพวกนี้มันไม่ได้คอขาดบาดตายเอาปะแล้วจะซวยไหมเออถ้าปะแล้วจะ
ครับ
ไม่เป็นไร
ซวยแปะจะ
ครับ
เจกจะรีบไปเฮ้ยมึงมึงอย่าปะนะแต่ปะแล้วก็ไม่เป็นไรอยู่ที่ความสบายใจ
ครับ
ครับ
พอเขาปะไปแล้วแล้วเราไปเราแบบเอ้ยไม่ได้ไม่เอา
เออ อื
นะ
ม ๆ ๆ
แล้วรุ่นรุ่นลูกมันก็เรียงตามอยู่แล้วใช่ไหมลูกหลานก็เรียงตามรุ่นหลานเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยอ้วนลูกชายคนโตมีลูกสองคนต้องเดินหน้าไม่เกี่ยวลูกคนไหนก็เหอะเรียงตามอายุเขาถือว่าเป็นบ้านเดียวกันพี่น้องกัน
ครับ ครับ ใช่
สมมติลูกอาตัวแปะแต่เล็กกว่าไอ้ไอ้ลูกอาตัวแปะคนแรกมันหนีไม่พ้น
ครับ
ต้องตัวซุงลูกของลูกชายคนโตต้องเดินหน้าต้องใส่ชุดกระสอบ
ครับ
เดินหลังเป็นบวยเกี้ย
ครับ
เดินเป็นลูกคนสุดท้องปะแดง
ครับ
นอกจากไอ้ตัวพ่อมันแก่มากแล้ว
อา ก็ให้
ยกไม่ไหว
ก็ให้ตั๋วซุงไปถือ
ก็ไม่ใช่ลูกคนที่สองถือนะ
อา
คือตัวซุงต้องไปถือ
ตั๋วซุงใช่ ใช่
แล้วลูกอาตัวแปะยีเจกซาเจกซอยเจกใครโตกว่าเดินหน้า
ครับ
ใครเล็กกว่าเดินหลัง
ครับ
แล้วก็ตามด้วยผู้หญิงแล้วก็หลานเขยใช่ไหมหลานเขยแล้วก็ลงมาก็เหลนเหลนก็เรียงตามอายุเหมือนกันโหลน
ครับ
ครับ
ก็เรียงตามอายุแล้ว เหลนสะใภ้ต้องมาก่อนนะ
อืม
หลานสะใภ้ก็ต้องมาก่อนนะ
ครับ
ครับ
แล้วค่อยหลานเขยนะ
ครับ
ครับ
คือสะใภ้ต้องมาก่อนแล้วค่อยเขย
ใช่ ครับ
แล้วพอลงไปเนี่ยเวลาไหว้เถ่าเหลาะเฮียเวลาวันที่จะส่งศพต้องเคารพศพ
ฮะ ฮะ
คุยโก้
ฮะ
เปิดกอง ส่วนใหญ่ พี่รู้ไหมใช้ใคร
อืม
ก็ใช้คนที่มีเอ่อมีหน้ามีตาอ่า
อาวุโส เอ่อแล้วก็มีอาวุโสใน
อืม
อ่าครับใช่ใช่ครับ
หมู่บ้าน แล้วถ้าไหว้ธูปดอกแรกส่วนใหญ่บ้านใคร
ครับ
บ้านสายเมีย
ครับ
เพราะอะไรกัวแกเท่าเหลาะเฮียจะกัวแก
อืม อ่า
อืมอืม
ครับ
กัวแกก็คืออะไรเขาหมู่มาต่างหมู่บ้านไง
ครับ
ครับ
สมัยก่อนเขาบ้านอยู่ไกลมึงมาไหว้ก่อนเลย
ใช่ใช่ ให้เกียรติ
ครับ
เออ
แขก
มึงจุดธูปต้นเลย
อันนี้เป็นเป็นแขก
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวมึงจะกลับก่อนก็ได้ไง
อืม อ่าจะได้ภาระจะได้หมดไป
อ่าอันนี้มีเคส เออทุกวันนี้เมืองไทยในกรุงเทพก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ครับ
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
เทาเหลาะเฮียเป็นอากู
ครับ
หรือเป็นกัวชิง
ถูกถูกถูก
ครับ
ถูก
ญาติทางเมียหรือทางแม่
อืม
ให้คนมาไกลก่อน
มาก่อนเออเพราะเขามาไกลสมัยก่อนมันแต่งไกลไง
ครับ
ครับ
ใช่ไหมพออย่างนี้ปุ๊บคุณก็พองานแดงงานแดงยังจัดได้อีก
อืม
ถ้าห้ารุ่นอยู่ครบ
ครับ
สมัยก่อนสิบห้าสิบหกแต่งงานเนี่ยพอสามสิบกว่าก็มีหลานละ
ครับ อืม
พอห้าสิบกว่าก็มีเหลนละพอเจ็ดแปดสิบก็มีโหลนแล้วไง
เดี๋ยว ครับ
ก็ห้ารุ่นแล้วจัดแดงได้เลยแต่
ครับ
option นี้จะจัดแดงได้ต่อเมื่อ เมียหลวงต้องอยู่
อ
ครับ
คือ
ืม
ลูกชายลูกสะใภ้คู่นี้
ครับ
จะมีเมียกี่คนไม่เป็นไรคุณเมียหลวงต้องอยู่คู่กัน
อืม
แล้วพอข้ามไปอีกจวนหนึ่ง หลานกับหลานสะใภ้
ต้องอยู่
เมียหลวงต้องอยู่คือถ้าเมียหลวงจากไปงานนี้จัดไม่ได้ละ
อืม
ครับ
แดงอันนี้จัดไม่ได้
ครับ
นะถึงอายุไม่ถึงเก้าสิบเจ็ดก็จัดแดงได้
ครับ
แต่คุณต้องห้ารุ่น
ครับ
ไอ้โหลเนี่ยเพิ่งอูแวอูแวแต่อีกแล้วอูแวเนี่ยรุ่นห้าต้องผู้ชายด้วยนะเกิดอีรุ่นห้าออกมาเป็นผู้หญิงก็ยังไม่ได้นะ
ครับ ครับ
ถึงจะเป็นลูกของลูกชายลูกของเหลนชาย
ครับ
ก็ไม่ได้นะ
ครับ
ครับ
ต้องอูแวอูแวนั่นออกมาเป็นผู้ชายเท่านั้น
ครับ
ครับ
เห็นไหมเนี่ยคืองานแดงแล้วก็คุณก็ตามเลยชุดประรำพิธีแดง จนกับไอ้ผ้าเพ้อเขียนแดงได้หมด
ใช่ครับ
นะบางคนให้ซองแดง
ครับ
แต่ผมก็ไม่กล้านะแปะตรง
ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น
โอ้
คือคืออย่างนี้ดีกว่าครับ
คือผมก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นงานโศกเศร้า
ผม ผม ผมผมผมเพิ่มนิยามอย่างนี้ผมขอขยายความนิดหนึ่ง
อ่า
ครับ
จัดงานแดงเพราะว่าถือว่าบุคคลคนนี้เนี่ยกินครบหนึ่งร้อย
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่ายากมากในชีวิตของมนุษย์ที่จะมีเลขสามหลัก
ไม่แต่น้องพีเดี๋ยวนี้เยอะนะ
นะครับ ครับอันนี้อันนี้อันนี้คนอันนี้อันนี้คนแข็งแรง
เดี๋ยวนี้เก้าสิบเจ็ดอัพมีเยอะเลยนะ อ่า
นะครับแต่เราถือว่าเมื่อก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
โลกมันคนละสมัยไง
ครับแดงในที่นี้เนี่ยยินดีกับบุคคลคนนี้ที่
อยู่ได้อายุขนาดนี้
อ่าได้อยู่อยู่ได้ถึงอายุยืนยาว
เต็งลังก็เขียนอายุเป็นแดงนะแต่คำว่าพ่อกับแม่ยังเป็นน้ำเงินอยู่
ใช่ครับ ครับแต่ว่าแต่ว่าเหมือนเจ๊กกุยบอกมันคืองานคือคนคนจากไปอะครับยังไงมันก็ต้องเป็นเศร้า
งานเศร้า มันโศกเศร้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นแดงก็ต้องแฝงความอาลัยอยู่เหมือนกันอ่าเราต้องพูดอย่างนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนิยามความหมายคำว่าแดงในที่นี้หมายถึงว่ายินดีที่บุคคลคนนี้เนี่ยกินครบหนึ่งร้อยซึ่งหายาก
ครับ ครับ
แต่ที่ต้องใส่ชุดไว้ทุกข์เพราะพ่อแม่ของ คุณเนี่ยต่อให้หนึ่งร้อยเขาจากไป
คุณก็ต้องเป็นทุกข์
ก็ก็ต้องก็ต้องถือว่าเป็นทุกข์อ่าใช่
ต้องเคารพต้องรำลึกเขาเหมือนกัน
ใช่ครับก็เลย ก็เลยกลายเป็นว่าแดงแต่แฝงความอะไรอยู่อ่า
อ่าแต่ที่เมืองจีนถ้าเกิดพวกห้าหกสิบหรือพวกอายุน้อยนะคนจะไปงานศพน้อย
เขาหน่อย อ่า ครับ
แต่พอเก้าสิบกว่าหรืองานแดงเนี่ยโอ้โหแห่กันไปก็เหมือนกับไปแบบอยากไปได้
เยอะแยะ ครับ อ่า
เอี่ยวด้วย
ครับ
จะได้แบบรับความมงคลอายุยืนมาด้วย
อ่าแต่ได้อายุยืน ครับ
อะไรเงี้ยถ้าอายุน้อยก็ไม่เอาและอีกเรื่องหนึ่งอย่างน้องพีตะกี้พูดก็จริง
ครับ ครับ
เมื่อก่อนมันหนังแซชิกจับโก้ไหลฮี
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเจ็ดสิบเนี่ยหายากมากเพราะอะไรอีพวกฮ่องเต้ฉินซีเนี่ยสามสิบแปดไปแล้ว
ครับ ครับ
นะพวกใหญ่ๆโตๆเพราะอะไรวิทยาการแพทย์ก็ไม่ก้าวหน้าเมื่อก่อนบวมท้องอืดหรือเป็นอะไรก็รักษาไม่ได้
ก็เหมือน ใช่ใช่ ครับ ไม่รู้ครับ
รอตาย
ครับ
ถ้ามันตายก็แล้วไปมันไม่ตายก็เดี๋ยวมันหายเองก็มีอะไรเงี้ย
<chuckles> ครับ
สมัยก่อนก็คือเจ็ดสิบมีน้อย
ใช่ ใช่ครับ
หนังแซชิกจับโก้ไหลฮีแต่เดี๋ยวนี้
ครับ เยอะ
ผมไปงานเก้าสิบกว่าเยอะแยะแล้วไป
เยอะ เยอะมาก
เท่าไหร่ เก้าสิบกว่าบางคนบอกเก้าสิบสองแต่เธอไม่ต้องใส่ขาวดำมานะบอกทำไม
อา
ฉันจัดแดงก่อน
<chuckles>
เราก็ไม่อยากไปค้านละอยู่ที่ความพอใจนะแล้วอีกเรื่องหนึ่งส่วนใหญ่บางคนไปเอาแล้วไม่ทำกงเต็กโอ้ยพ่อแม่ฉันสั่งไม่ต้องหรอกเอาง่ายๆแล้วถ้าเราจะทำดีให้เขาจะเยอะไหมคุณจ่ายเงินมาเพื่อสังคมเพราะอะไรผมบอกเลยนะพี่งานศพอ่ะงานหนึ่งอ่ะกงเต็กบางคนบอกโอ้ยจะคุยกงเต็กแสนหนึ่งนะใช่ขอโทษนะบางงานอ่ะรับเกินแสนอยู่แล้ว
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ เยอะครับ
ถ้าคุณแค่เผาอ่ะห้าหมื่นก็จบแล้ว
ครับ
ไม่ไม่ไหวมาเดี๋ยวจะกุยรับจัดให้ห้าหมื่น
ครับ
นะเพราะบางวัดยังยังไม่ต้องค่าวัดแล้วแต่ทำบุญ
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วคุณอยู่วัดหรูๆหน่อยหรือดีหน่อยสมาคมไอ้สะดวกของคนอื่นมีที่จอดรถก็มันก็ไม่กี่ตังค์แล้วคุณจะเก็บตังค์นั้นไว้ทำไม
ครับ
คือผมสงสัยเจก
อ่า
ขออนุญาตถามเนาะเพื่อเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเนาะ
อ่า
เจกเคยไปงานแดงสักกี่งาน
โอ้ยเนี่ย
เยอะเลยใช่ไหมเยอะเลยไหม
ปีนี้ก็สามสี่งานแล้ว
เออนั่นน่ะสิเออมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแปลว่าโลกมันเปลี่ยนนะ
เออ เออ มีแม่เพื่อนอ่ะร้อยสองปีอ่ะอันนั้นแดงโคตรแดงเลยล่ะ
เออ ไม่เกี่ยวว่าเจกว่าร้อยสองปีร้อยห้าปีโคตรแดงก็ไม่เกี่ยว
ก็ไม่ไอ้เก้าสิบกว่ามันก็แดงไงผมก็งงอ่ะ
ไม่ผมว่ามันผิดมันผิดหลักการในอดีตนะในอดีตที่ที่เขาต้องการให้เป็นงานแดงเจกคิดลึกๆถือว่าเขาเพื่ออะไร
อ่า มาไม่รู้ละ
ไม่ใช่แสดงความยินดีแน่นอนว่าคนตายแสดงความยินดีได้ไง
เออเออเออ
ไม่ใช่หรอกครับ คือ คือ
เออ
ความหมายจริงๆเหมือนที่บอกแหละครับ คือยินดีที่คนคนนี้
อยู่ครบ
เออ
กินได้
เออ
อายุยืนขนาดนี้
อายุยืนยาว
ผมมีประสบการณ์จากอาม่าผมเนาะ
อ่า ครับ
ผมก็เข้าไปในงานเนาะแล้วผมก็เป็นหลานเนาะเล่าให้ฟังให้ให้ความรู้สึกผมนะไม่มีความเปลี่ยนไม่มีความแตกต่างกับคนอื่นหรอกไม่มีมันมีความเศร้าทั้งนั้นอ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ครับ
เออ แต่ถ้ามันแต่งตัวให้มันเป็นแบบนี้นะมันประกาศกิตติคุณครับ
อ่า
อ่าประกาศกิตติคุณเข้าบ้านนี้
ครับ
มีคนที่มีบุญ
อ่า
อ่าที่เขา
อืม
อ่า
สามารถอายุยืนขนาดเนี้ย
อ่าใช่ใช่
อ่า
ประกาศกิจคุณทั้งเมืองเลยครับจะรู้ว่าโอ้โหบ้านนี้ไม่มีบุญมีอาม่าที่อายุอาม่าผมร้อยหกปี
อ่า ครับ โอ้
เออแ
อื ม
ถ้าเรากินผมเลยศรีราชาร้อยหกปีเหมือนกัน
ปลว่า เออแปลว่ามันให้เกียรติยศชื่อเสียงกับ
อืม
วงตระกูล
วงตระกูล
อ่า
ครับ
แต่เขาไม่ได้มีความยินดี <laughs> เขาเศร้า
ไม่ได้ดีใจว่าเอ้ยไปแล้วดีแล้วเออ
ไม่ได้ดีใจ ผมรู้วันนั้นเข้าไปนะเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เที่ยวนี้ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าแบบเออไว้ทุกข์อ่ะเขาบอกว่าเออจัดงานที่เป็นพิเศษอ่าแต่ทุกคนไม่มีความรู้สึกอะไรที่แปลกประหลาดว่าจะอะไรเลยแต่ว่าผมก็เลยมันรู้กับเจ็กภายหลังเนี่ยว่าอ๋อเขาต้องการประกาศความดีเกียรติคุณมากกว่า
อ่า อืมอายุยืน
คนเข้ามาก็จะเห็นเอ้ยทำไมแดง
เออ
อ่าเขาก็จะมาพูดแล้วโอ้คนนี้อายุยืนกลายเป็นว่ามันเป็นสังคมที่เขาต้องการแบบนี้ต้องการให้เกียรติคนตายแล้วประกาศว่าตระกูลนี้เนี่ยอายุยืนนะครับ
อ่า อ่า อ่า
นี่แหละคือเหตุผลอย่างอย่างประสบการณ์พีเป็นไงอ่ะ
จริงครับ ก็ ลักษณะเดียวกันครับคือถ้าในตำบลทุ่งยาวเนี่ยถ้า
เออ อืม
คนกินร้อยก็ใส่แดงก็ก็เหมือนที่เราคุยกันทุ่ง
อืม จะจะเจอบ่อยไหม
น้อยเนาะ
ยาวปัจจุบันเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยไม่บ่อย
อืม
ปัจจุบันนี้ก็เก้าสิบกว่าเยอะแยะเลย
อืมเริ่มถี่นะเริ่มถี่
นะครับเก้าสิบกว่า ก็อาเราเจกคนที่อาโกไปสัมภาษณ์ทุกวันนี้เก้าสิบสี่ละ
อืม
อ่ายังแข็งแรงเดินกินทุกอย่างดีได้
ยังไงก็เลยเก้าเจ็ดอยู่แล้ว
ผมรู้สึกว่าคนเก้าสิบกว่านี่ธรรมดาเลยนะ
อ่า
อ่าธรรมดา
ธรรมดามากเลยแต่ยังไม่เคยเห็นคนร้อยกว่านะ
ครับ
เหรอ
เจ๊เคยเห็นไหม
เห็น
ผมยังไม่เคยเจอนะ
ร้อยร้อยแปดปีอ่ะนะร้อยหกปีตอนเนี้ยเห็นอยู่มีอยู่คนหนึ่งที่พัทลุงอันเนี้ย
อ่า อย่างเงี้ยถ้าเกินร้อยเมื่อไหร่เนี่ยควรจะมีการจัดงานแสดงความยินดีเขาแล้วก็ไปพูดคุยอะไรพวกเนี้ยมันจะรู้สึกเราเราจะรู้สึกว่าเออคนนี้เป็นคนศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อ่าสัมภาษณ์
ครับ
แต่ถ้าเก้าสิบกว่านี่กลายเป็นธรรมดาไปละ
อะไรเงี้ย อ่าธรรมดาแล้ว
ครับ
ธรรมดาแล้วไม่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะโหเก้าสิบกว่าที่เจอบ่อยมาก
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมอันนี้คือความศักดิ์สิทธิ์มันไงถ้าทุกคนจัดแดงหมดมันไม่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะรู้สึกไม่ดีอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เออ
ก็อาจจะเป็นหนึ่งในหนึ่งในเชิงสัญลักษณ์อ่าการแสดงเชิงสัญลักษณ์
เออเออ
แต่แต่
นะครับ
ใช่
งานแดงอย่างนี้นะตะกี้ที่พูดถึงอีเหล่ากิ๋วงานแดงอย่างนี้ไม่ใช่จุดธูปแดงนะ
ครับ ครับ
ครับ
ธูปเหลืองเหมือนเดิมนะ
อ๋อฮะ
ครับ
ไม่ใช่มันจุดธูปแดงไม่ได้นะ
แต่ทุ่งยาวไว้เทียงแดนนะเจ
เออเออ
อ่าอ่าใช่เทียนแดงแต่ไม่จุดธูปแดง
อ่าทุ่งยาว
เออ
อ่า
ทูบทูบแดงนี่ผมว่าอิทธิพลน่าจะเพิ่งมาได้ไม่นาน
อีนี่อีเหล่ากิ๋วแหละ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าจริงๆจริงๆไอ้ตัวทูบเนี่ยมันก็เป็นโบราณอ่ะเจกมันก็สีดำสีเหลืองอ่ะก็ตามตามผงไม้ที่ที่บดแล้วก็อัดแปรรูปอะ
อืม ครับตามของไม้อ่ะอืม
ครับ
ครับ
อันนี้น่าจะเพิ่งมาเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
ในเชิงของ เชิง marketing
แล้วพีพีคิดว่าไอ้การเอ่อที่ที่เรามีงานศพที่อะไรที่เรียกว่าอะไรอะ ร้อยปีเนี่ยมันน่าจะมีต้นกำเนิดจากอะไรมาถึงมันจะเกิดเรื่องเนี้ย
ครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับแต่ถ้า
เหรอเจ๊ก็คงไม่รู้เนาะ
แต่ถ้าให้ผมถ้าด้วยความคิดของตัวผมเองแล้วให้ผมวิเคราะห์เนี่ยผมก็มองว่าจริงๆมันก็เป็นเหมือนแบบตรงบอกแหล้วครับจริงๆผมมองว่ามันเป็นเชิงสัญลักษณ์มากกว่านะ
มันมานานแล้วเนาะ
ว่าบ้านนี้ตระกูลนี้อายุยืน
ครับ ใช่ใช่เพราะว่ามันมันคือเกียรติยศชื่อเสียงจริงๆนะครับเฮ้ยดังไปทั่วทั้งหมู่บ้านเลยเอ้ยเนี่ยบ้านนี้เนี่ยกินนั่งหลักร้อยนะอ่าใช่ไหมครับมันก็เป็นเอ่อ
ครับ บ้านนี้พันธุกรรมอายุยืน
อืมอืม
ใช่แข็งแรงอ่าใช่ไหมครับคนก็ตีความหมายออกมา
อืม อืม
แล้วก็พอมีความหมายก็ ออกมาเป็นพิธีกรรมแหละ
อืม
นะครับเพราะว่าคนจีนเราชอบมากเรื่องพิธีกรรมเรื่องความเชื่อ
อืม
นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญ
แต่ไหว้เว้ยอะไรก็เหมือนเดิมนะไหว้สีขาว
อืมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ใช่
ไหว้อะไรไม่มีว่าเอองานแดงแล้วต้องไหว้แดงนะ
ใช่ใช่ผมก็ไม่เห็นมีอะไรต่าง
อ่าใช่
แค่แค่ผ้ามันเปลี่ยนสีอะเท่านั้น
ครับ
ใช่ใช่ครับ
เองไม่ได้โอ้โหขนาดว่า
ครับ ครับ
ต้องพิเศษอะไร
ครับ
แต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะเขาก็ยังมาคุยกันเนาะ
อ่า
สมมติว่าเราไปงานที่คนอายุร้อยกว่าปีเนาะ
อ่า บ้านนี้เขาจัดแดง
เขาทำยังไงถึงอายุยืนนะจะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
มีการพูดกันเนาะผมก็ได้ยินนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
โอ้อาม่าอายุยืนพ่ออาม่าทำอย่างงู้นอย่างนั้นร่างกายยังไงอะไรพวกเนี้ย
ดูแลร่างกายยังไงครับ
อาม่าไม่เครียดนะอาม่าเป็นคนง่ายๆ
เอ อ เออ
ครับ
นะ
เขาก็จะคุยกันอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งทำให้มันเป็นมงคลขึ้นมาสำหรับคนไปไปร่วมงานแต่คนตายนี่ไม่มงคลอยู่แล้ว
ครับ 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 ครับ
ไม่มีมงคลอยู่แล้ว
ก็ยังไงผมก็ฝากนะถ้าจะแดงก็ต้องเก้าสิบเจ็ดอัพ
<laughs> ใช
คือ่แตะเก้าสิบเจ็ดแล้วก็เออ
ขอรักษาหน่อยรักษาหน่อย
เออไม่ใช่เดี๋ยวนี้แบบเก่าไอ้เก้าสองก็มาจัดงานแดงมาอ่ะ
มันมันมันไม่ดี
ครับ
แต่นี่ privacy นะคือเจ๊กกุยแนะนำ
อ่ะ เออไม่ดี
ครับ
เออ
แต่ยังไงก็อยู่ที่ความสุขของลูกหลาน
ครับ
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 ก็ธรรมเนียมเขามีเหตุผลครับ
ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไอ้พวกผ้าแดงอย่างเงี้ยที่ว่าชุดประลำพิธีจีนอ่ะ
เราเรียกว่าเหล่งใจ
ครับ
เออเหล่งใจเนี่ย
อ่าครับ
หาแดงยากนะ
อ๋อ
ยากยาก
เดี๋ยวนี้มีทุกสมาคม
ครับ
<laughs>
เมื่อก่อนบอกสมาคมโอ้ยสมาคมเราไม่มีต้องไปยืมสมาคมนู้นมีอันครึ่งอัน
เมืองไทยมีคนอายุเกินร้อยกี่คน
ก็น่าจะเยอะนะแปะ
ตอนนี้เยอะแล้วนะ
ผมว่าน่าจะเยอะนะ
เมื่อก่อนไม่มี
ที่เมืองญี่ปุ่นมีสองหมื่นแล้วเจ๊คิดว่าเมืองไทยเท่าไหร่เอ
เหรอ
อื
อเออ
ม
หมื่นหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
หมื่นหนึ่ง
ถ้ามีหมื่นคนเนี่ยไอ้เงินเงินหมื่นคนจากเจ็ดสิบล้านนะ
อ่า
เออถือว่าน้อยมากนะ
อ่าน้อยมาก
น้อยมากนะ
แล้วแปะตรงรู้ไหมกี่คนสองหมื่นสองหมื่นญี่ปุ่นก็มีกี่คนอ่ะ
ไม่รู้ ญี่ปุ่นร้อยยี่สิบล้านแต่คนญี่ปุ่นอายุยืนกว่าคนไทยนะ
ไม่
<laughs> ที่สุดในโลกนะที่สุดในโลก
ผมบอกเลย อายุยืนเพราะมันเย็นเหมือน
โอ
เขา
้
อากาศเย็นอ่ะได้
ดูแลตัวเอง
อย่างนั้นไปอย่างนั้นไปอยู่ขั้ว
เปรียบ
เจ๊
โลกเหนือ
อ่ะ
เอ้าเหมือนหมูเข้าตู้เย็นมันเสียช้า
แหมเจ๊
คนอยู่ไอห้องร้อนๆมันเน่าเร็ว
คนคนเดี๋ยวนี้เขาก็ดูแลตัวเองได้ดีครับ
<laughs> เราอยู่ห้องแอร์นะเจ๋งนะ
อ่ะ
<laughs> ร้อยยี่สิบล้านเนี่ยสองหมื่นถ้าเจ็ดสิบล้านก็น่าจะหมื่นหนึ่งเนาะหมื่นหนึ่ง
ก็ครึ่งครึ่งครับ
อันนี้
คนจีนคนจีนน่าจะเยอะ
เออใช่ใช่ใช่
ตอนนี้คนจีนเยอะ
แล้วโดยเฉลี่ยมันก็น่าจะใกล้เคียงนะผมว่าเป็นสถิติโลกนะก็คือว่ามันคงไม่ได้แตกต่างกันมากนักหรอกเอ่อคนที่อายุคือสถิติมันก็เหมือนกับว่าเป็นตัวเลขนับจากธรรมชาติเนาะ
ครับ ครับครับ
มันจะมีคนที่เนี่ยถึงเนี่ยจำนวนแน่นอนอ่ะมันไม่มีทางว่าเอ้ยคนเจ็ดสิบล้านหมื่นเป็นอายุร้อยทุกคนมันเป็นไปได้
ครับ
อย่างนั้นเราก็ต้องพยายามดูแลสุขภาพใช่ไหม
ครับ ก็ดูแลสุขภาพ
เอ่อเราจะเป็นหนึ่งในในหมื่นหรือเปล่า
ก็ก็สาธุนะ จะดูแลยังไงก็เหอะ จะเท่าไหร่ก็ได้นะ
<laughs> ครับ
ขอให้กินได้ช่วยตัวเองได้
ครับไอ้เรื่องอายุร้อยปีเนี่ยมันเป็นบุญวาสนา
ครับ
ใช่
นะฮะมันก็พูดยากอ่ะมันมันเป็นพันธุกรรมด้วยนะ
ครับ ครับ
พันธุกรรมเรามาดูพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราอะถ้ามีโอกาสจะยืนก็ต้องดูเขาละว่าเขามาเป็นยังไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
คนอายุยืนบางทีก็เพราะว่าไม่มีจะกินนะนะ
เพราะอะไรแล้วกินแล้วมันทำให้ตาย
อ่าก็มีนะ
ใช่
ใช่ใช่
ผมก็ยังสงสัยทุกวันนี้ว่าอาม่าผมอายุยืนเพราะอะไรเขากินน้อยครับ
เอากินน้อยไม่ใช่ไม่มีจะกิน
กินน้อยครับ
กินน้อย
กินน้อยครับและเขาก็บอกว่าตอนที่สาวๆอ่ะเขาไม่มีจะกิน
อ่า
เขาไม่มีจะกิน
เอาก็ เรากินผมร้อยหกปีอ่ะลำบากมาก
ลำบาก
ลูกสิบคน แล้วหาบน้ำอีกนะ
เออ
แล้วบางคนบอก อุ้ยเมื่อก่อนสาวๆทำงานเยอะเดี๋ยวนี้ปวดไปหมด ผมว่าเรากินไม่ปวดเลยมันอยู่ที่คน
ผมยืนยันนะเจกคนที่ไม่มีจะกินเนี่ยแหละอายุยืน
นะโอเคอย่างนี้ต้องอดข้าวแล้ว
เออ ต้องอดผมผมควักไปมีตังค์มีกินมีกินไอ้พวกนี้อายุสั้นไอ้พวกที่ไม่มีจะกินเนี่ยยืนทุกคน <laughs> แล้วแปลกนะ <laughs> ไปดูจีนคอมมิวนิสต์ตอนนี้ดิอายุสั้นลงนะ
สั้นลงสั้นลง
เพราะอะไรเพราะเป็นโรคเยอะขึ้นไง
มีกินเออ
ก็มันมีคำพูดหนึ่งครับปัวเจี๊ยปัวหงอ ก็กินมีกินบ้างอดอดไปบ้าง
เออ
ใช่
ใช่
นะครับมันก็
ใช่
ใช่ใช่
จะได้แข็งแรง
ก็ฉะนั้นก็อย่าทุกข์ไม่มีกินก็อย่า
ครับ
เออใช่ใช่ใช่
ทุกข์ เออ
ครับ
ต้องพูดคำนี้
จะทุกข์ทำไม
ไม่มีกินก็อย่าทุกข์
ใช่
ทุกข์ทำไม
มีเอ่อไม่มีรถก็อย่าทุกข์
ครับ
เออ
อืม
เพราะอะไรคนที่ทุกข์กว่าเราผมบอกเลยไอ้พวกที่เจ็บไข้ได้ป่วยไง
มีเยอะแยะ ใช่ครับมีเยอะแยะเลย
ไอ้ไอ้พวกที่ไปเสียพนันไปอะไรทุกข์นั่นมันหาเรื่องเองแต่ไอ้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยบางทีมันห้ามไม่ได้
<chuckles>
ครับ
ครับ
นอกจากคุณจะไม่ดูแลตัวเอง
ครับ
ถ้าคุณดูแลตัวเองแล้วมันจะเจ็บไข้ได้ป่วยถือว่าเวรกรรม
ครับ
อันนั้นทุกข์เพราะอะไรไม่มีใครช่วยทุกข์ได้นะ
ครับ
เฮ้ยหรือหรือเจ็บสิบเอามาแบ่งห้าดิไม่ได้
ครับ
อันนั้นคือทุกข์
ครับก็
นะไอ้ตายทุกคนตายจบทุกคนต้องตายก็ต้องอยู่กับปัจจุบันหน่อยนะ
ครับ ครับ ครับผม
พร้อมทุกวันเลยครับ
ครับ
เออคิดถ้ามันจะตายนะแล้วจะได้มีความสุขนะครับ
ครับ
ไม่ต้องไปกลัวใครก็ต้องตาย
ครับ
ครับ
มหาเศรษฐีองค์ไหนก็ต้องตาย
ครับ
นะอะไรจ็อบสตีฟใช่ไหม
สตีฟจ็อบส์
สตีฟจ็อบ
สตีฟจ็อบก็ต้องตายแล้วหรือใคร
ครับ ครับ
อีเก่งขนาดนั้นอีรวยขนาดนั้นใช่ไหม
ครับ ถูกต้อง
ฉะนั้นก็มีความสุขนะครับ
ครับผม
อยากอะไรที่ตัวเองมีความสุขไปทำแต่จะกุยขอนิดหนึ่งอย่าไปสร้างสุขหรืออย่าไปเดือดร้อนคนอื่นกันละกัน
ใช่ใช่
อยู่กับปัจจุบัน
เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวอยากให้ทางคุณพีนานๆมาที
ครับ
ช่วยสรุปนิดนึง
อ่า
ว่าจริงๆคุณพีเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายหรือการจัดพิธีงานศพอะไรพวกนี้อยากจะให้
ครับ
คุณพีลองสรุปนิดนึงว่าเอ้ยเราเป็นคนในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีวิถีกันยังไงบ้างในการที่จะร่วมงานศพหรือว่าการที่จะทำอะไรอะไรเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆเชิญครับ
ครับก็สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเรื่องเรื่องเรื่องพิธีศพเนี่ยนะครับแท้ที่สุดเนี่ยก็คือเป็นการอาลัยแก่ผู้วายชนคนหนึ่ง
ครับ
นะครับที่จากไปใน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 ผืนแผ่นดินในโลกใบนี้นะครับซึ่งซึ่งอดีตก็คือเคยใช้ชีวิตนะครับเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับแล้วก็
ครับ อืม
เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
อ่าใช่แล้วก็สร้าง สร้าง สร้างคุณูปการ
ครับ ครับ
นะครับใดๆก็แล้วแต่นะครับไม่แก่สังคมไม่แก่วงตระกูลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดของวาระ สำคัญวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยนะครับก็พิธีศพเนี่ยก็เปรียบเปรียบเสมือนกับการรำลึกนะครับและอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าต่อให้จะเผาหรือจะฝังก็แล้วแต่ท้ายที่สุดก็ก็ไม่เห็นหน้ากันแล้ว
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าต่อให้ฝังณวันณเวลาที่ตะปูโลงตอกไปปุ๊บก็เปิดไม่ได้อีกแล้ว
บิดฝาโลงก็เปิดไม่ได้แล้ว
ก็เปิดไม่ได้อีกแล้วนะครับหรือต่อให้จะเผาวันที่
อืม อืม
มอดไหม้กลายเป็นเท่าอัฐิก็ก็ไม่มีตัวตนให้อีกแล้ว
ครับ
ก็มีแต่คุณงามความดีที่ยังให้ระลึกนึกถึงกันต่อไปนะครับแล้วก็เรื่องพิธีกรรมอื่นๆเนี่ยสำหรับตัวผมผมก็มองว่าเป็นการรังสรรค์สร้าง
อืม ครับ
นะครับของมนุษย์เราแล้วกันนะครับเพื่อให้มีความหมายนะครับให้มีให้มีกุศโลบายนะครับหรือใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเหมือนที่เราสรุปกันเมื่อสักครู่นะครับเพราะอย่างน้อยที่สุด
ครับ
ชื่อเสียงนะครับการโดนยกยอปอปั้นนะครับการที่คนให้เกียรติกับบุคคลที่ที่มีเกียรติเนี่ย
อืม
นะครับคนคนนั้นก็ย่อมเป็นอะไรที่ยิ้มนะครับและยืดยืดอกได้อย่างได้อย่างภาคภูมิใจ
สง่าแผ่เผย
อ่านะครับผมก็มองว่าส่วนตัวเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นการระลึกนึกถึงนะครับในวาระสุดท้ายของของชีวิตของมนุษย์คนคนหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ครับ
ครับผมครับ
ก็ในโอกาสที่คุณพีมาเยี่ยมสตูดิโอเรานานๆทีเนาะ
ครับ ครับ
ก็อยากให้คุณพีมีอายุมั่นขวัญยืน
โอ้เช่นกันครับ
จัดงานแดงจัดงานแดง
ครับ ครับ ครับ
ไม่คาดหวังครับแปะตรง
ก็ ก็ขอบคุณมากนะ
ให้แปะตรงกับเจกุยก็สุขภาพแข็งแรง
ครับผม
เช่นกันครับ
ครับ
นะครับ
อยากจะ
ทุกๆคนครับ
เจียตึงเมีย
จะเรียนเชิญมาบ่อยๆ
นะครับ
ครับ
ครับถ้ามี
ได้ครับมี
แล้วก็
เวลา
เวลาว่างก็จะมา
ขอให้ ชาวดีบีซัวเถาเรารู้จัก
ครับทุกท่านเลย
ดูแลตัวเอง
ครับ
ครับ
เพื่อจะได้อยู่
ครับ
ไปนานๆแล้วก็ช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้ดีบีซัวเถาและโคตรเซียนแต้จิ๋วด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ขอบพระคุณมาก
ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน